ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม CarX Drift ภาคที่หนึ่งนะไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากดิฉันเคยนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่กลับเล่นเกมเก่านะเพราะผมต้องการแจกใหม่เพราะว่าต้องการให้สแกน คิว อาร์ Code เวลาโหลดนะครับ <coughs> โอเค เกมนี้ก็อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาเลยนะครับ ดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้น่าจะมันน่าจะปลดล็อกรถให้แล้วนะ รถเยอะมาก คันนี้โคตรสวยอะ จี ที อาร์ นะครับ <coughs> แต่ทำไมภาคนี้รู้สึกว่าชื่อรถมันแปลกๆ <coughs> โอ้รถบรรทุกด้วย ชื่อรถ รถส่วนใหญ่เป็นรถคลาสสิกหมดเลยอะแบบรถเก่าๆอะนะ โอ้แต่มันเป็นคันแต่งมาให้แล้วว่ะ รถเยอะมากว่ะ โอ้โหเยอะ ชื่อเยอะจัดเลย โอ้โห มันส่วนใหญ่มันมันมีแบบแต่งให้แล้วอะเราจะเลือกแบบแต่งให้แล้วแล้วกันเราจะได้ไม่แต่งเยอะนะครับ วนปะเนี่ย ไม่วนด้วยนะ รถเยอะจริงเฮ้ยวนนี่ว่ะโอเค คันนี้แล้วกันนะที่มันแต่งให้ ผมเห็นอยู่เหลืองๆเมื่อกี้ คันนี้ก็สวยแล้วเนี่ย แต่ผมอยากได้สีเหลืองอะ <coughs> นี่โหสวย ลายอันนี้ลายแบบอุ้ยอันนี้สวยว่ะเอานี่ละโอ้โห เท่จัด speed ลายเราสามารถอัปเกรดได้ไหมคาตาล็อก อ๋อนี่ไงสามารถแบบใส่ลายก็ได้อ๋อมันไม่มันไม่มีทุกคันนี่ลายเนี่ย อันนี้จะเป็นสาย speed นะครับ โอเค Test car อันนี้คือให้เรามาแต่งใช่ไหมเรายังยังเพิ่งแต่งแล้วกัน Set up custom ใส่ควัน ควันแดง ล้อล้อนี่ก็สวยละ โอเคผมเปลี่ยนแค่ควันแล้วกันเพราะมันสวยแล้วคันเนี้ย ทีมกันเนี่ย multiplayer training เราเรียก training ดูก่อนจะได้ปรับปุ่มด้วยเพราะไม่ได้ปรับปุ่มเลย เอ่อ มา แอล เอ บล็อก ไป โอ้โหอันนี้มัน gyro อยู่นะเขาปรับ Photo Mode Setting Control โอเค ตรงนี้แล้วกัน โอเคเขาตัดปุ่มหน่อยนะครับ เยี่ยม ภาพก็สวยๆนะ ชี้สวยจัดว่ะ โอ้โหรถ ชื่ออย่างเท่อะ ใช้เท่จัดแถมแบบเงินไม่จำกัดนะสามารถแบบจริงก็ เงินแทบจะไม่ได้ใช้นะ ส่วนใหญ่รถมันก็ใช้ได้ทุกคันอยู่แล้ว แต่ว่ารถสวยจริงกว่าเกมเนี้ย ใครที่เล่นเกมเกมอันใครเล่นภาคสองมาแล้วเล่นภาคหนึ่งดูนะภาคหนึ่งก็ภาพสวยอยู่นะ รถก็เยอะอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าภาคสองมันจะปรับอะไรได้เยอะกว่าภาคหนึ่งมันจะแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะเท่าไหร่ โอ้ยดิบ ก็เล่นง่ายอยู่แล้วเนี่ย นี่โอ้โหอุ้ยนี่ดิบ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  เล่นง่ายอยู่ใช้ได้ เออใช้ได้อยู่คันนี้เล่นง่ายอยู่ อุ้ยชนโอเคประมาณนี้กันนะสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างนะผมภาพสวยจัดเลยนะเพจนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย